สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแจกหวยฟรีนะครับสูตรห้าแถววันนี้เราก็จะมา จะมาขอโชคลาภจากไอ้ไข่นะครับ อันนี้เราอยู่ที่วัดบางเตยกลางนะครับวัดบางเตยกลางจังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็มีคนมาขอโชคลาภกับไอ้ไข่เยอะนะครับ ก็ตอนนี้ที่วัดบางเตยกลางก็มี เดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับที่วัดบางเตยกลางว่าจะได้ จะได้เซียมซีอะไรตอนนี้เรา เราเอาอันใหญ่เลยเซียมซีนำโชคนะครับเราก็ไหว้ไอ้ไข่แล้ว นะครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าจะได้ จะได้เลขอะไร อันนี้ดูดูได้ครับว่า อันนี้ออกมาหนึ่งไม้นะครับ หนึ่งไม้นะครับหนึ่งไม้ก็จะเป็น เก้าห้านะครับ เก้าห้าเก้าห้าเดี๋ยวลองอีกสักชุดหนึ่งครับ อันนี้มีคนมาไหว้แก้บนเยอะแยะเลยเห็นไหมมีคนถูกโชคถูกลาภ มีคนมีโชคมีลาภเยอะนะครับ โอ้ เหมือนจะเยอะ ครับรอบนี้ สามหกนะครับ หกสาม นะครับ อ่า มีอยู่ในสูตรนะครับหกสามเนี่ย มีอยู่ในสูตร นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะไปดู นะครับ ดูเลข นะครับเลขเลขที่เขาจุดธูปไอ้ไข่กันนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปดูกัน ก็ เก้าห้ากับหกสามนะครับ อันนี้เราเป็น เลข เลขอันนี้น่าจะเยอะ <laughs> น่าจะเยอะ อ่า น่าจะเยอะนะครับ ก็จะมี อันนี้น่าจะเป็นของเก่า นะครับ ตอนนี้เรามาดูเลขที่อยู่ ข้างหน้าบ้างนะครับว่ามีเลขอะไรกันบ้างนะที่จุดเลขนำโชคของไอ้ไข่นะฮะ ที่เห็นตอนนี้มีเยอะๆก็จะเป็นหนึ่งสามหกนี่มีสองตัวเลยนะครับ หนึ่งสามหกนี่มีสองตัวเลย อันนี้เลขที่ผมจุดไว้เมื่อกี้นะครับขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าจะเป็นเลขอะไรบ้าง อันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูไปเรื่อยๆนะครับว่า ว่ามี อะไรบ้างมีเลขอะไรบ้างสำหรับที่วัดบางเตยกลางนี้นะครับ อ๋ออันนี้เจ็ดมาแล้วครับเจ็ดมาแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน นะครับแต่บอกไว้ก่อนว่าสามหกเนี่ย สามหกอยู่ในชุดล่างนะครับ สามหกนี่อยู่ในชุดล่างที่ สูตรห้าแถวทำไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันนะฮะ แต่ดูได้ครับว่าที่วัดนี้นี่ ไอ้ไข่ที่วัดนี้นี่แก้บนเยอะนะครับ มาแก้บนเยอะเลยนะครับอันนี้เป็นวัดหลวงปู่หอมวัดบางเตยกลางนะฮะ ก็ อันนี้แต่ก็มีไอ้ไข่นะครับไม่ต้องไปไหว้ถึงเจดีย์นะครับ ที่นี่ก็มี นะครับก็ไอ้ไข่ที่นี่ก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์นะครับอันนี้คือ เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆนะครับดูกันชัดๆ เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆว่า เลข มีอะไรกันบ้าง นะฮะก็ตอนนี้ก็ ยังรออยู่ เดี๋ยวไม่แน่เราอาจจะ เราอาจจะ เขียนสูตรห้าแถวทิ้งไว้ที่วัดนี้แล้วกันนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ที่วัดนี้ อันนี้ที่ผมจุดไว้นี่ก็ใกล้แล้วครับ ใกล้จะมาสองตัวแล้วจะไม่รู้ว่าจะ เห็นสามตัวไหม นะครับ นะครับก็ใครที่ชอบเลขไหนก็ดูเอาครับ ดูเอานะครับเผื่อ ใครจะมีโชคมีลาภนะครับ อันนี้ ก็ เป็นจุดนะครับที่จุด ที่จุดธูปนำโชคนะครับ ลองดูครับลองดู อ่าอันนี้ใกล้แล้วเจ็ดเจ็ดนี่เห็นมาแล้วนะฮะ เจ็ด เจ็ดมาแล้ว เจ็ดมาแล้วนะครับ เจ็ดมาแล้ว นะครับแต่เมื่อกี้เลขเมื่อกี้ที่เสี่ยงเซียมซีมาหกสามนะครับ หกสามนะครับ หกสามกับเก้าห้านะครับ หกสามกับเก้าห้าอันนี้น่าจะเป็นสองเนาะ น่าจะเป็นสอง ครับผมอันนี้น่าจะเป็นสองนะครับก็ลองดู อ่าอันนี้รูปไอ้ไข่ ใครมาทำบุญทำบุญที่นี่เขาก็จะมีธูปให้ปักเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับ มีโชคมีลาภกัน นะครับ อันนี้เลขที่ผมได้จุดไว้นะครับก็เป็นเจ็ดสองแล้วครับแต่อีกตัวไม่รู้เป็นอะไร อ่าฮะแต่นี้ก็ของที่ คนทั่วไปเขาสามารถมามาจุดได้นะครับ ก็ไอ้ไข่ ไอ้ไข่นะครับที่นี่ นะจ๊ะ อ่าเดี๋ยวเรา เราก็จะลองลุ้นอีกอีกนิดนึงครับอีกนิดนึงก็จะเห็นแล้ว อีกนิดนึงเราก็จะเห็นแล้ว นะครับอีกนิดเดียวก็จะเห็นแล้ว อีกนิดนึงเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าจะเป็นเลขอะไรต่อไป นะครับ อย่างนี้เห็นเป็นเจ็ดสองแล้ว